เอาแล้วนะครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาออกกำลังกายกันนะฮะเนื่องจากว่าคนใกล้ตัวผมบอกว่าผมขี้เกียจออกกำลังกายแล้วก็อ้วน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 นี้เราจะมาพิสูจน์ให้ดูนะว่าเราเข้มแข็งแค่ไหน
ตอนนี้นะฮะผมก็ได้แอบเอากระเป๋าเข้ามาในนี้เรียบร้อย ไม่นึกว่าจะเข้าได้ <laughs>
อ่าใช่คือตรงนี้มันจะมีรปภเว้ยรปภเขาจะชอบทำหน้าดุๆตอนที่เรากำลังจะเข้าไปคือผมก็ไม่รู้นะว่ากระเป๋าผมเอาเข้าได้หรือเปล่าแต่ว่าพอทำหน้าตึงๆแล้วเดินผ่านเขาไปเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะเหมือนจะได้อะเอออ้าวต่อไปนี้ผมจะพาทุกท่านชมบรรยากาศแบบ full speed คือในภาพจริงอะท่านผู้ชมตรงนี้มันแบบนานมากอะนานและไกลมากอะแล้วมันไม่มีอะไรเลยเว้ยท่านผู้ชมขับยาวๆผมก็เลย full speed ไปแล้วกันตรงนี้นี้เขามีแต่
แต่ใน
professional จริงๆนะนับอายุไม่ได้เลยมีคนแก่กว่าผมหลายคนแล้วเป็นร้อยแล้วอะขับแซงผมทุกคนต้องออกกำลังกายแล้วเฮ้อจอดแวะรอบที่สองแล้ว
เนี่ย ความพยายาม
พวกลุงลุงก็ยังไม่จอดแวะเลยแม่งเหยียบ <laughs>
ตอนแรกคือแบบ
คุยกับตัวเองก็ได้ด้วยไอ้บ้าเอ้ย
อาถรรพ์ ilitted นี่มันแรงจริงเว้ย
เหรอ
อาถรรพ์กับขาตั้งกล้องเนี่ย
เออ
เจ้า
แต่โง่เองเปล่าพอพอพอถ้าท่านผู้ชมสงสัยว่าผมถ่ายอะไรและพูดอะไรคนเดียวไม่ให้ดูหรอก
ท่านผู้ชมตอนนี้ผม
ล้อเล่น ไปดูอีกมุมหนึ่งกันครับ
ท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่ป่าแอฟริกาอุณหภูมิสามร้อยหกสิบองศาแล้วกำลังจะเข้าเขตอันตราย
หลังจากที่ผมโม้ไปได้สักพักหนึ่งผมก็พบว่าตัวเองกำลังเจอปัญหาอันยิ่งใหญ่ปัญหานั้นคือคือผมเจอนกครับ <laughs> ไม่แต่ปัญหามันคือผมจอดดูนกแล้วพี่ซัดคือแกไปแล้วอะหายไปเลยอะ
ทิ้งเราไปไกลแล้วเพราะเราจอดพักกินน้ำและดูนาย
ใช่ดูนก
แล้วนายจะลงมายังไง
มันขึ้นไปได้ไงแล้วใครจะเอามันลงมา
เดินดูพอสมควร
แล้วกูจะอยู่กับใคร
จอด
<laughs>
พี่ซัดก็ไปสนู่นแล้วมันจะหนาวแต่กูร้อนร้อนแบบน้ำจะหมดแล้วด้วยเอาชีวิตรอด Survivor <laughs> เออจะรอดไหมเนี่ยอยู่คนเดียวพี่ซัดทิ้งไปแล้ว
และเมื่อคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยแคร์โลกสักเท่าไหร่และไม่ค่อยได้ออกกำลังกายมาเป็นปีแล้วคุณก็จะเล่นเกมเหมือนผมยกโทรศัพท์ขึ้นมาอย่าไปสนโลก <laughs> พี่ซัดโทรมา
จอดแวะข้างทางนิดนึงพี่พี่ไปไหนหายไปแล้ว ผมจอดแวะพัก ไหวไหวไหวแพ็คกินพักกินน้ำเฉยๆปากแห้ง ไม่น่าไกลมากหรอกพี่ โอเคครับผม ไม่น่าไกลมาก เดี๋ยวรีบขับไปครับ ใช่ ไม่ไกล เชื่อผม เราทำได้ไวตามิล
และเมื่อรุ่นพี่คุณเป็นห่วงมากๆ คุณจะทำยังไง แน่นอนครับ ผมเพิ่มพลังโดยการเล่นโทรศัพท์ <laughs> ถ้าพี่เห็นนี่แบบ กูโดนด่าเละอะ <laughs> พี่โดนด่าเละแน่เลย เล่น อ่ะมา เราไปกันดีกว่า เอ๊ะเร่งสปีดอีกนิดดีกว่า เร่ง ช้า เร่งอีก <laughs> ดูหน้าดิ <laughs> เหนื่อยนะสิ
ไม่รู้จะได้ยินหรือเปล่า แล้ว ขับอยู่
โดนด่าเละสิครับท่านผู้ชม พี่ซัดแกเป็นห่วงมาก เฮ้อ
ก็ได้มาแหวกข้างทาง คัน คันไปหมดแล้วหมวกแม่งแบบได้ล้างบ้างไหมเนี่ย
คือมันเป็นกฎของที่นี่อ่ะ ตั้งแต่ผมใส่หมวกมานี่แม่งก็แบบคันแหละ คันมาก มาดูเกียร์ดีกว่า หมวกอย่าไปสนใจ มันก็มีปรับเกียร์กับปรับเพลาเนอะ แต่ปรับเพลาผมไม่แน่ใจว่าเพลาเบรกหรือเพลาอะไร แต่เกียร์เนี่ย สุดยอด บอกเลยท่านผู้ชม แม่งกดได้แรงมาก กดได้มันจริงๆ ส่วนเพลานี่ก็ไม่ค่อยเข้าใจอ่ะ เขาอธิบายอะไรมาเรื่องเพลานี่ไม่เข้าใจเลย <laughs>
หิว แต่อากาศดีอากาศดี
ภาพอย่างสวย เฮ้ย ไม่ด่าหรอก บอกว่ามาแวะดูวิว ถ่ายรูป
ฮันนี่ไอ้สอง
นี่นะฮะ กฎข้อแรกของเขาคือห้ามถอดหมวก ในนี้ต้องใส่หมวกตลอด เรียบร้อยฮะ
ให้พี่เดินสะดวกเถอะ
เรียกทัวร์
<laughs>
ด่ากูแน่นอน ร้อน
ผมพูดตรงๆนะฮะ ใครที่ถือกล้องอีเคนแบบคิดว่ามันจะออกมาสวยตั้งมุมกล้องดีๆครับ เมื่อกี้ผมไม่รู้มุมกล้องเฉยๆเลยออกมาสภาพนั้น
รุ่นพี่ของเรานะฮะ
นั่งโง่ๆครับเนี่ย เราอยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับ ตอนนี้เราถึงที่ญี่ปุ่นแล้วเราเป็น วี ไอ พี นะครับ เราเป็น วี ไอ พีที่แบบ
หายไปนาน ในที่สุดก็มาเจอกันที่ญี่ปุ่นนะฮะ
มามาญี่ปุ่นได้นะครับเออ
<laughs> จากหลงทางเมื่อกี้
ญี่ปุ่นก็มี Bangkok Airways นะครับ แล้วก็ญี่ปุ่นเนี่ยดูดูวิวทางนู้นนะครับ ญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็อยากทำแบบเรานี่แหละ แต่เขาไม่กล้าไง เพราะว่าผิดกฎไง ก็ไม่ได้แปะป้ายอะไรว่าห้ามไง
เราเราคิดนอกกรอบไง
เออ
โอ้ต่อให้มาด่าก็ด่าไม่ลงหรอกเราสองคนน่ารักขนาดนี้ใช่ไหม <laughs>
เออ
โอ้แต่ผมหอบอยู่พอสมควร
ไหวเปล่า พี่อะไหวอยู่แล้ว
ไหวดิ ผมสู้ไปกับพี่เสมอ
บอกแอร์เวย์ พี่ยังไม่ได้กินข้าวก็คือเราเสมอ
คิดว่าตอนภาพมันออกมาน่าจะภาพสวยนะ แต่แสงอะ
เอ๊ะมีคนเล่นเอ้ย โชว์อะไรเฮ้ย
เนี่ย
มีคนมาเล่นกล้องเราแล้ว
ถ้าเอากล้องขาตั้งมา
โชว์อะไรก็ไม่รู้นะท่านผู้ชม
ตอนนี้มาอย่างกับฝูงมดพระเจ้า ยึดถนนไปเลย
บางกอกเฟส เราแซงกันอยู่ครับไปที่ได้ที่หนึ่งครับ ที่นำหน้าไปได้ ออกเฟสแซงมา
พี่ก็มองเราด้วย
ได้ที่หนึ่งเข้าไปครับเข้าเส้นชัยเลยครับ
รอ รอเลย
ก็เดี๋ยวจักรยานนะครับ
และเมื่อเราเห็นเขาเดินทางไปแล้วเราจะทำยังไงได้ เอาไปสิครับ ไปครับใส่หมวกแล้วนะอย่าด่านะแค่ถอดตอนพักเฉยๆ <laughs> กลัวกลัวโดนด่า อ่ะไป
แหวน เอาเหี้ยใส่เกียร์ไม่ได้ มา แหวน <laughs>
ผมพูดตรงๆนะท่านผู้ชม มันจะเป็นอะไรที่ฟินมากถ้าคุณจินตนาการว่าคุณกำลังอยู่ใน The Fast <laughs> แต่ The Fast มันไม่มีจักรยานนะ อันนี้ผมจินตนาการเอา มันไม่มีอะไรทำทางมันยาวเกินไป <laughs> ก็สับเกียร์เล่นเงี้ย สับเกียร์ขึ้นลงขึ้นลงมันก็สนุกดีนะ
รถ
จากนี้มันเป็นมุมที่โรแมนติกมาก ผมจะไม่กวนละ จะให้ท่านผู้ชมได้ดูวิวสักหน่อย
แล้วอยากกิน ไทยไก่การบินไทย <laughs> หิว จับเป็ดกินแถวนี้ได้ไหมเนี่ย อืม
อ้าวแล้วทำไมคนคนนี้เขาถึงหยุดกลางทางล่ะนี่ ทำไมต้องมาจอดตรงนี้ ขับมาตั้งไกลแล้วทำไมไม่ขับไปต่อ มองหน้ากันทำไม แล้วหยุดตรงนี้กันทำไม ติดตามชม อี พี ต่อไปครับคลิปมันยาวแล้ว <laughs> โอเคครับเจอกัน อี พี สอง
Ain't no love like a real love, but it goes so fast, all tied up like a captive. I'm onto you. Used to pay to my my life, standing on rainbows, playing it cool. I haven't felt this in ages, and I've no more patience. So won't you please?